อย่าปล่อยให้ฝนตกพรืดพร่อยชีวิตประจำวัน สภาพอากาศในประเทศไทยวันนี้ยังคงเต็มไปด้วยเมฆฝนและฝนตกหนักในบางจุดโดยเฉพาะในภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งอาจทำให้หลายคนต้องปรับแผนการเดินทางหรือกิจกรรมกลางแจ้งกันอย่างมากเลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจคือทำไมสภาพอากาศถึงเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วขนาดนี้ และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไปนั่นคือบทบาทของมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวมาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนซึ่งส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิและลมในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างชัดเจน ในวันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์สภาพอากาศสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าโดยประเทศไทยส่วนใหญ่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในบางพื้นที่ของภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครและบริเวณรอบนอกอีกด้วยนอกจากนี้ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนก็อาจได้รับผลกระทบเช่นกันในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเห็นอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสพร้อมกับลมแรงโดยสาเหตุหลักมาจากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงจากจีนที่กำลังแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้ว และคาดว่าจะขยายไปยังตอนล่างระวอ มอถึงทะเลจีนใต้ในวันนี้ด้วยสิ่งนี้ทำให้เกิดลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดพาเอาความชื้นมาปกคลุมภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคใต้ตอนบนและภาคเหนือตอนล่างซึ่งสำหรับผู้ที่อยู่ในบริเวณเหล่านี้ควรดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดเนื่องจากสภาพอากาศที่ผันผวนนี้ตัวอย่างเช่นหากคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพหายใจหรือข้อต่ออาจรู้สึกเหนื่อยล้าจากความชื้นสูงขึ้นได้ง่าย ที่สำคัญอย่าลืมเรื่องคลื่นลมด้วยนะครับเพราะบริเวณอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามันจะมีคลื่นกำลังปานกลางโดยคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงมากกว่า สอง เมตรเลยทีเดียว ดังนั้นชาวเรือที่เดินทางในอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรใช้ความระมัดระวังสูงสุดและหลีกเลี่ยงการออกเรือในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองเพื่อความปลอดภัย ส่วนพายุโซนร้อนชื่อฟงวองฮุนกังที่อยู่ทางด้านตะวันออกของเกาะไต้หวันมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไปยังจังหวัดโอกินาวะของประเทศญี่ปุ่นในวันนี้แต่ข่าวดีคือพายุนี้ไม่คาดว่าจะเข้าใกล้ประเทศไทย แต่หากใครวางแผนเดินทางไปยังพื้นที่ดังกล่าวควรตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้าเพื่อเตรียมพร้อม มาดูพยากรณ์อากาศรายละเอียดสำหรับวันนี้จนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้กัน ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงรายแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสในขณะที่บริเวณยอดดอยอาจเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสลมพัดจากตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสพร้อมลมแรงโดยมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองครอบคลุมร้อยละสิบของพื้นที่โดยส่วนมากในจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอาจเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมร้อยละสี่สิบของพื้นที่และฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมร้อยละสี่สิบของพื้นที่และฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมร้อยละสี่สิบของพื้นที่และฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรและในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมร้อยละสี่สิบของพื้นที่โดยส่วนมากในจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นไปลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรและในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมร้อยละสี่สิบของพื้นที่และฝนตกหนักในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่คือจุดที่อาจเกิดความเห็นต่างกันบางคนอาจสงสัยว่าทำไมพยากรณ์อากาศถึงไม่แม่นยำเสมอไปหรือแม้กระทั่งว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนี้เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกหรือเปล่า ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดการถกเถียงได้คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้และสภาพอากาศวันนี้ส่งผลต่อกิจกรรมประจำวันของคุณแค่ไหน บอกเราในคอมเมนต์สิอยากรู้ความเห็นทุกคน อ่านข่าวเพิ่มเติม คอเลสเตอรอลสูงเมื่อโรคหัวใจเริ่มต้นก่อนวัยทางรอดอาจอยู่ในยิน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทป ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าแปดสี่แปดศูนย์ พลเอกรังสีเปิดเล่เขมรลอบวางระเบิดสร้างกลุ่มสแกมเมอร์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทป ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าแปดสี่เจ็ดสอง ผ่อนลดค่าธรรมเนียมส่งออกข้าวหนุนเกษตรกรรายย่อยโกอินเตอร์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทป ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าแปดสี่หกสี่